สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้ผมมารีวิวว่าวควายนะ พอดีผมไม่ผมมาคนเดียววันนี้ไม่มีคนช่วยถือกล้องนั้นก็เลยเอาขึ้นซะก่อน เดี๋ยวมารีวิวตอนเอาลงกันแล้วกัน เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าเห็นไหมครับขึ้นเดี๋ยว เห็นไหมครับ ว่าวควายนะครับผมขนาดหนึ่งร้อยสิบเซน เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวตอนเอาลงกันแล้วกัน ได้ยินเสียงครับเสียงดีนะ ว่าวควาย อ่า เดี๋ยวผมขอจะตั้งกล้องนะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเก็บกันแล้วกันนะ พอดีฝนเริ่มมาแล้วผมขอเก็บว่าวก่อน เก็บว่าวดูเก็บว่าวกันแล้วกัน อืม วันนี้วันนี้ไม่ได้รีวิวพาขึ้นนะรีวิวพาลงกันแล้วกันนะ ได้มาแล้วครับ ลมแรงมากครับโอ้โห สวยไหมครับนี่ว่าวควายขนาดหนึ่งร้อยสิบเซน ดูตาครับ <laughs> สรุปว่าขึ้นนะครับตัวนี้ ก็เดี๋ยว รอบหน้าเดี๋ยวผมจะมารีวิวว่าว อีกตัวหนึ่งแล้วกัน ตัวจะเป็นว่าวเวียดนามนะเดี๋ยวเราดูว่าเวียดนามเป็นยังไงว่าวเวียดนามนะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ